ป๊าด โมก คันเราขี่รถจักรมานี่ ก็
ที่เราจ้างสบายเลย เกิดอะไรเลย
หนทางก็ปานขนมปาด
ข้างเองค่ะ
ข้าวต้มปาดพู้นน่ะ ไปหลิ้นงานทาสบ่ ไปตลาดบ่ อิหยังต่างต่างอยู่ฝั่งนั้นเนาะ ส่วนหลายคนแถวเขตนี้น่ะ เขาเจ้าก็ไปซื้อเครื่องอยู่ของกินอยู่ฝั่งนั้นอยู่แล้วในวันจันทร์กับวันพฤหัส มันเป็นมื้อตลาดนัด หลังจากที่โควิดเข้ามาก็คือจบแบบ
ทานดิ
สบายดีทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องดาวสาวลาวเนาะ มื้อนี้ดาวก็สิไปซื้อของอยู่ของกินหรือว่าไปซื้อเครื่องมากักตุนไว้หั้นแหละ เพราะว่าเขาเจ้ากำลังสิปิดบ้านปิดเมืองเนาะ ก็ปิดแล้วเมือง แต่ว่าบ้านเรามันยังบ่มีผู้ติดเชื้อหลาย เขาเจ้าเลยยังบ่ได้ปิด แล้วก็ของอยู่ของกินอยู่นาอยู่สวนก็มีอยู่เนาะ แต่ว่าเรากินแกงหน่อไม้ กุ้ง ปลา หอย คุมื้อหลาย เราก็รู้สึกแบบ อยากเปลี่ยนอาหารหั้นนะ
อยากดี
ก็เลยมาซื้อหมี่ซื้อขนมซื้อนั่นซื้อนี่ไปไว้กินเนาะ นี่ไปกับ
สบายดี
และกับผู้สาวอีกคนหนึ่ง
โอ้ยไอ้กล้อง
<laughs> เราว่าอายกล้อง ทางมันยากแรงเนาะ ก็เลยขี่รถใหญ่ไปกับเอื้อย
ลูกมัน
หนทางที่เรากำลังเริ่มออกจาก
ไม่เดียวมาหลอกหลอกหลอก
เรือนหรือว่าจากบ้านไป
เขาบ่ได้ให้เขา
ก็สิขนาดหาก็เริ่มเดะนี่ยังส่ำนี้
หาจนฟังเป็นหนัก
เด้หมากกะทันทะเลบ่มีแนวกินแล้วล่ะ
ไปบ้านหน้าเด้อ
<laughs>
เบิ่งโลกเลยเด้อลืม
ลืมลูกเพิ่นว่า
เรื่องกันดี สาวสมัยใหม่
ถนนหนทางก็สิบ่ค่อยมีรถปานใด เพราะว่าตอนนี้ก็สายแล้ว บวกกับอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเป็นช่วงวิกฤตหรือว่าเป็นช่วงโควิดแหน่ บ่ค่อยมีคนเที่ยวปานใด
ถ่ายจากมุมสูงเดะนี่ ถ่ายจากมุมหลังรถ <laughs>
บรรยากาศแล้วก็วิวมื้อนี้ก็ถือว่าโอเคผ่าน ดีเลยแหละ
มีเงินบาท
มื้อนี้บ่ได้ไปเลี้ยงวัว เพราะว่าให้แม่ไปคนเดียว แล้วเราก็ไปซื้อขนมหรือว่าไปซื้อของอยู่ของกินเนาะ
บาท
แน่ เขาเจ้าขี่รถไถไปเมือนา
เขาถามเงินมาไปทำ นะเขาถามเงินมาไปไทย ไม่โยนเขา โมงมันนะแล้วว่าประมาณโมงกับสิ
ຕ້ອງໄດ້ຈອດໃຫ້ຄັນໃດຄັນໜຶ່ງໄປກ່ອນ ເພາະວ່າທາງມັນແຄບ.
ບ່ອນທີ່เราสิไปซื้อหั้นนะ มันก็เป็นบ้าน บ้านด่าน บ้านด่านปากเซ อยู่ติดกับแม่น้ำของ แต่ว่าอยู่เซิ้งกับ โอ้ อยู่เซิ้งกับ พระธาตุพนมหรือว่านครพนมเลยเนาะ ช่วงงานธาตุปีกายปีก่อนพู้น ตั้งแต่ยังบ่ได้มีโควิดพู้นก็ไปเนาะ ไปทุกปีเลย ไปหลิ้นบุญพระธาตุพนม ไปปีใดก็เป็นวินเป็นลมญ้อน เพราะว่าคนหลายหลาย ก็คิดฮอดบรรยากาศนั้นอยู่แหละ มันบ่ได้ไปหลายปีแล้ว ตั้งแต่โควิดเข้ามาเนี่ย เราสิไปคอยเบิ่งพระธาตุพนมเลยเนาะว่าเป็นแนวใด ปกติถ้าแบบบ่ได้มีโควิดก็ ถ้าบ่แม่นงานธาตุ เราก็สิได้ไปตลาดวันจันทร์วันพฤหัส มันเป็นตลาดนัดอยู่ตลาดลาวแม่นบ่ ช่วงนี้ก็บ่ได้ไปเลย บ่ได้ไปทางตลาด บ่ได้ไปทางหลิ้นบุญธาตุ คิดฮอดบรรยากาศเก่าเก่าเนาะ ร้านขายเครื่องย่อยอยู่แถวบ้านมันก็แบบบ่ค่อยมีปานใดแล้วเนาะ
โรงเรียนโกงยังว่า หามคำเกิมหนาก็จนเหลือ
เครื่องกินเครื่องใช้มันก็อยากเบิดแล้ว แม้แต่น้ำมันรถหั้นน่ะ มันก็ยังบ่มีบางร้าน ก็เลยออกไปหาซื้ออยู่นอกมากักตุนไว้เองเนาะ ท้องฟ้างามขนาดนั้นนี่
บันดาลนี่ก็กลายเป็นโทเด้อ เพื่อนกลุ่มหลาย
นี่ปกติจะซื้ออยู่แถวร้านนี้เนาะ แต่ว่าร้านเขาเจ้าก็ปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ทางนี้เขาเจ้าน่าจะปิดบ้าน
อันนี้ก็เป็นหนทางที่ว่าเราสิไปซื้อเครื่องเนาะ ก็บ่แปลกที่ว่าพ่อค้าแม่ค้าอยู่แถวบ้านเขาเจ้าสิขึ้นราคาสูงหรือว่าราคาแพง เพราะว่าทางมันก็ค่อนข้างยาก
พอได้คนค่ะ
<laughs> บ่ค่อนข้างเลยแบบ
สังเกตได้ยากเลย
ยากเลย
ทางรถใหญ่เลย
บางคนเขาเจ้าก็ซื้อต่อมืออยู่แถวบ้านเอา มันก็เลยแบบราคาก็สิแพงแพง ถ้าเรามีเวลาหรือว่ามีรถหยังมาก็ออกมาซื้อเองมันสิดีกว่า แหน่ ธรรมชาติ ป๊าดโถ คันขี่รถจักรมานี่สิฮอดอยู่บ่เดะ ป๊าด แหลวคักขนาดเลยไปข้างนอกพู้น ป๊าด โมก คันเราขี่รถจักรมานี่ก็
จักสบายเลย โอ้ย
หนทางก็ปานขนมปาด
ขาดเองค่ะ
ข้าวต้มปาดพู้นน่ะ แต่ว่าตอนนี้ก็ อู้ ก็ใกล้สิฮอดแล้วเนาะ เบิดเลยติทางยาก
นะ
เออ เออ
เขาไม่เกี่ยวด้วย
ข้าวนากำลังได้เกี่ยวนะทุกคน
เขาคล้ายให้ทางนี้
โอ้ เต้นขนาดเลยรถ
แต่ถ้าที่จะส่งเรา
ป๊า ก็ไกลเติบ จักกิโลบ่มุก
10 หลัก
10 หลัก 10 หลักบวกกับทางยากบัดนี้ ใช้เวลาอยู่ประมาณ 30 นาทีในการเดินทาง อยู่แถวนี้ แถวที่เรากำลังสิไปซื้อนี่มันยังบ่มีผู้ติดเชื้อเนาะ เพราะว่า ค่อนข้างไกล หึ เป็นหยัง
เขาเลี้ยงงัว
แม่นซะบ่แม่เฒ่า
วัยรุ่นกับพระจัก
เอ๊ะ
เห็นแต่งัวนะหมูบ่เลี้ยงงัว
เอออยู่ไสเอ๊ะ โอ้เนาะ นี่อันนี้เขาเจ้าไปเลี้ยงงัวนะทุกคน ไปเลี้ยงงัวตามแคมป์ไร่นา แบบสบายๆเลย อันนี้ผู้สาวเนาะผู้สาวตำแจ่ว <laughs> มานะแม่จอดรถแล้วก็ขึ้นมานำเดียวพี่ เออ <laughs>
โทรหากับบ่หับหลับ
หมู่ของเอื้อยนะทุกคน อันนี้ก็เป็นเอื้อย แต่ว่าบ่ได้
เปิดผ้าปิดปากให้เขาถ่ายคลิปเลยเนาะ
<laughs> เออนะเปิดแมสออกหน่อยดู
ฝาปิดซบ เปิดผ้าปิดซบบอกหน่อยเนาะ
แต่ว่ามาบ่
คลิปเขาเห็นนะได้เปิดซื้อผ้าปิดซบ
ได้นัดบ่ได้ชวนกัน เอ้ย
คือเก่า ฮะ ไปคือเก่าอ่ะ
ไปคือเก่า หนทางที่ถ่ายให้เบิ่งก็เป็นเพียงแต่ส่วนหนึ่งเท่านั้นเนาะแบบ คันถ่ายให้เบิ่งจนเบิดเลยนี่ป๊าโธ่โทรศัพท์มีตกหนองขี้ตมแน่นอน อัน นี่แหละเขาเจ้าว่า แพ้เขาตั้งแต่ทางเข้าบ้านแล้วนะ มัว เดี๋ยวไปฮอดดาวสิถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเพราะว่าตอนนี้ ขุมมันหลายแล้วก็ทางมันยากรถมันเต้นแรงเนาะมัน กระตุกกระติกอยู่นี่นะ เดี๋ยวไปฮอดสิถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง ป๊าดหนองนี่คือสมากระดักกระดอ
ปล่อยปลาไปเลย
เลี้ยงปลาได้เลยเด้นี่ โอ้
ลูกมาปล่อยจะงง
งมบัดนี้ ฮอดแล้วเลยทุกคน ฮอดทางยางแล้ว <laughs> นี่ โอ้ ก่อนที่เราสิไปซื้อเครื่องเราก็ต้อง มาหาตู้แดงๆนี้ซะก่อนเนาะ ก็คือมากดเงินนั่นเองปะ กันน่าจะผ่านอีกแบบ ນີ້ໄດ້ແລ້ວເນາະທຸກຄົນ 500,000 ກີບ ແບບກະຊື້ເຄື່ອງກິນເຄື່ອງໃຊ້ປະມານ 200,000 ส่วนอีก 300,000 ก็คือเอาไว้จุนเจือหรือว่าเอาไว้ใช้อยู่บ้านเนาะ ปะ ไปซื้อเครื่องเลย ຂໍຄວາມກະລຸນາ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງຈົ່ງຮັກສາໄລຍະຫ່າງ 1 ຫາ 2 ແມັດ ໃສ່ຜ້າປິດປາກ. ເຂົາເຈົ້າບໍ່ໃຫ້ເຂົ້າຮ້ານເນາະທຸກຄົນ ໃຫ້ເອີ້ນຊື້ເອົາຢູ່ຂ້າງນອກ. ກະຊິປະມານນີ້ ໄດ້ເອີ້ນຊື້ເອົາ. ຮູ້ສຶກແນວໃດ ເພື່ອຊິມາຮອດນີ້?
ເມື່ອຍ.
ຄິດວ່າມື້ໃດເຈົ້າຊິມາເຮັດທາງເຂົ້າບ້ານໃຫ້?
ຖ້າໄດ້ຜົວ.
<laughs> ຖ້າໄດ້ຜົວ.
ຖ້າໄດ້ຜົວລວຍກ່ອນ. ອໍ ຖ້າໄດ້ຜົວຝຣັ່ງ.
ເຈົ້າເວົ້າພາສາຝຣັ່ງບໍ່ເປັນ ເຈົ້າຊິເອົາຜົວຝຣັ່ງໄດ້ແນວໃດ?
<laughs>
ເຈົ້າຮູ້ສຶກແນວໃດແບບ
ເມື່ອຍຫຼາຍຫຼາຍ.
<laughs> ເພື່ອຊິຮອດເນາະ ຫົນທາງກໍ ໂອ້ ສຸດຍອດ.
ທັງພິການອາຫານໄມ່ຍ່ອຍ.
ແດດກໍຮ້ອນອີກ. ຖ້າຈັກໜ່ອຍລູກຄ້າເຂົາເຈົ້າຫຼາຍເນາະທຸກຄົນ.
ຊື້ຫຍັງເຮີ້ຍ?
ຊື້ຂະໜົມ ຊື້ຂະໜົມແລ້ວກໍຊື້ນົມ ແລ້ວກໍໝີ່ເນາະທຸກຄົນ. ລວມເບິດກໍປະມານ ຖ້າເປັນເງິນບາດກໍປະມານ 500 ແຕ່ວ່າເງິນກີບ 134,000. ນີ້ເງິນທອນ. ຮະ? ຊິຊື້ລົດມາເຮັດທາງບໍ່? ຊິຊື້ລົດມາເຮັດທາງ. ຕອນນີ້ເຮົາກໍຊື້ເຄື່ອງແລ້ວຮຽບຮ້ອຍແລ້ວເນາະ ມີແຕ່ຖ້າເຂົາເຈົ້າເອົາຂຶ້ນລົດໃຫ້. ເຄື່ອງລາວຊື້ກໍມີຂະໜົມ ນີ້ <laughs> ຂະໜົມເລ ຂະໜົມເລກະເຂົາເຈົ້າກໍເອົາມາຈາກຝັ່ງໄທພຸ້ນແຫຼະ ແລ້ວກະນົມ ນົມແພັກໜຶ່ງ ຊື້ກາເຟມາໃຫ້ອີ່ແມ່ເນາະ ແລ້ວກະໝີ່ໄວໆແກັດໜຶ່ງ ນີ້ ກັບຖ້າຊື້ນ້ຳມັນອີກ ນ້ຳມັນລົດຈັກ ນ້ຳມັນເອົາໄປໃຊ້ ມີຫຍັງຕ່າງໆ ຫຼາຍຢ່າງຢູ່ເນາະ ປະມານນີ້. ແລ້ວກະອັນນີ້ເປັນປຸ໋ຍ ປຸ໋ຍເອົາມາໃສ່ນາ ແລ້ວກະຫົວອາຫານ ນີ້ຫົວອາຫານໝູ.
เบิดส่ำนี้เนาะทุกคน ก็บ่มีหยังหลาย <laughs> ตอนนี้ดาวก็อยู่ที่แคมป์ของหม้องเก่าเนาะทุกคน อันนี้เป็นร้านซิ้นดาดหรือว่าร้านหมูกระทะหั้นแหละ ช่วงนี้เขาเจ้าบ่ได้ขายแล้วเนาะ มันเป็นช่วงโควิด เขาเจ้าบ่ให้เปิดร้านขาย แต่ว่าดาวก็พาทุกคนมาเบิ่งฝั่งนั้นซื่อๆ แบบกายมาก็เลยมาแวะเบิ่งซะเลยจักหน่อยหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นวิวที่อยู่ฝั่งทางนี้ แล้วก็ ตัวนี้มันยังบ่แม่นอัน เกาะตัวนี้ยังสิบ่แม่นฝั่งนั้นหรือว่าพระธาตุพนมเทื่อเนาะ อันนี้มันจะเป็นเกาะเป็นดอนที่ประชาชนชาวลาวเรานี่แหละ เขาเจ้าไปปลูกผักปลูกหญ้าอยู่เนาะ และมันจะมีอีก ข้ามไปอีกปึ๊บหน่อยหนึ่ง ข้ามไปอีกปึ๊บหน่อยหนึ่งจั่งแม่นฝั่งนครพนม อันนี้มันเป็นดอนซื่อๆ เป็นดอนคั่นไว้ แน่ เห็นบ่ พระธาตุพนมเด้นั่น ป๊าดโต สวยงามคือเก่าเนาะทุกคน บ่เห็นหลายปี เห็นหลายมื้อ ยามใดก็ยังงามคือเก่า อันนี้ดาวบ่ฮู้ว่าแม่นหยัง น่าจะเป็นรูปปั้นใหม่ที่ว่าเพิ่นหาก่อสร้างขึ้นบ่หรือแนวใด เพราะว่าแต่ดาวเคยไปบุญธาตุพนมน่ะ ยังบ่เคยเห็นอันรูปปั้นตัวนี้เทื่อ สิข้ามไปดอน ข้ามไปดอนนี้ ข้ามไปปลูกผักหรือปลูกผักเฮ็ดสวนหั้นแหละ บางคนก็มีเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย มีเรือนอยู่แถวแบบกลางดอนเลยได๋นี่ อู้ อันนั้นแม่นหยัง อันนั้นแม่นวัดแม่นบ่ แม่นแหละ ประตูโขงวัด อ๋อ ตุชาให้เบิ่งก่อนไว้
ตูตา
ตุชา ตุชาธาตุพนมบ่
ปู ปู ปา ปู
ฮะ ตุชาก่อน
ตูตา
ตุชา
ตูตา
กะมีแต่คองคอยถ้าให้เบิดโควิดไวๆ เนาะ จั่งได้ไปหลิ้นงานทาสบ่ ไปตลาดบ่ อิหยังต่างๆ อยู่ฝั่งนั้นเนาะ ส่วนหลายคนแถวเขตนี้น่ะ เขาเจ้ากะไปซื้อเครื่องอยู่ของกินอยู่ฝั่งนั้นอยู่แล้ว ในวันจันทร์กับวันพฤหัส มันเป็นมื้อตลาดนัด หลังจากที่โควิดเข้ามาก็คือจบ แบบบ่ได้ไปเลยเนาะทุกคน เห็นบ่ โอ้ แบบวิวมื้อนี้ก็โคตรดี แต่ว่าตอนนี้เที่ยงแล้ว แดดร้อนแรงแรง คิดว่าตอนขากลับเมือนี่คือสิแบบ ทั้งร้อนทั้งทางยาก เพื่อฮอดเรือนนี่ โอ้ย อารมณ์ร้อนแน่นอนเลย กะกลับก่อนเนาะทุกคน เพราะว่ามันสายแล้ว เมื่อยสุดยอดเลยแหละ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ดาว แล้วก็ทุกคนก็อย่าลืม take care ตัวเองอยู่ตลอดเวลา รักษาสุขภาพให้ปลอดภัย บ๊ายบาย